สวัสดีครับเพื่อนอยู่กับผมโดบ Play to Earn นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Rolandverse นะครับ ฟังก์ชันใหม่นะครับสำหรับคนที่นะมีกล่องเลเวลสูง แต่อยากเปิดกล่องเลเวลต่ำนะครับ เราสามารถเอากล่องที่เรามีเนี่ยไปแลกได้ อย่างเช่นผมมีตอนนี้เนี่ยคือกล่องเลเวล เก้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย กับกล่อง หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสิบ เนี่ยผมเปิดไม่ได้แล้วเพราะว่าผมเวล แปดสิบเอ็ด ครับ เราสามารถเอากล่องเนี่ยมาแลกกลับมาเป็นกล่องที่เราสามารถเปิดได้ครับ อ่าเดี๋ยวลองดูครับไอตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกหัวข้อ Monster Loot Box ครับ ทีนี้เลือกเลยครับว่า เราจะเอากล่องเลเวลไหน ผมเลือกกล่อง X ก่อนเลย กล่อง สิบ ครับ อ่า แล้วก็เลือกเลยว่าเราจะเอาเป็นกล่องเลเวลอะไรมาแทนนะครับ อัตราการแลกเปลี่ยนคือ หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ อืม กล่องเลเวล หกสิบเอ็ด มีโอกาสออกกาต้ากึ่งใช่ไหม กับกางเกงใน เดี๋ยวผมจะลองวัดดวงดู กล่องใบนี้นะ X ผมมีอยู่ สิบเก้า สิบเก้า กล่องครับ โอเค ได้มาแล้ว แล้วก็ ตัวนี้ หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสิบ หกสิบสอง กล่อง เออ ไม่ใช่ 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 กล่อง สิบเอ็ด เออ แล้วอันนี้มันแลกขึ้นมาเป็นทั้งหมดได้ไหม ผมลองแลกกล่อง ห้า ดู กล่อง ห้า กล่อง หก อ๋อ แลกขึ้นเป็นกล่องเลเวลสูงไม่ได้นะครับ แลกได้เฉพาะกล่องที่เลเวลต่ำกว่าตัวเอง ต่ำกว่ากล่องตรงนั้นที่เราจะแลกนะครับ ไม่สามารถเอาอันน้อยไปแลกเป็นอันเยอะได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลองเปิดกัน ว่าผมจะได้กาต้ากึ่ง หรือว่ากางเกงใน เอาไปขายหรือเปล่านะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่คุ้มหรอก เอาจริงๆนะ คือไม่คุ้ม ไม่คุ้มนะ ถ้าเกิดเราลง ไม่คุ้มเรื่องของเซนนี ถ้าเกิดเราลงมาเปิดเลเวลต่ำๆอย่างกล่อง หกสิบ เนี่ยมันได้แค่ สามร้อยถึงเจ็ดร้อย เองอะ ถ้ากล่องนี้มันได้ เก้าร้อย เลยนะ แม็กซ์สุดอะ เออ แต่ผมจะลองเปิดดูครับ เอากล่อง เจ็ด มาเปิดก่อน ลุ้น กิน stamina ไป เงิน ต้องเปิดตอนนี้นะเซิร์ฟกำลังลื่นๆอยู่ครับ เอาน้ำหนักเกินเฉย เก็บของก่อน แล้วก็ผมก็จะลุ้นให้ได้เลือดเรดิกด้วย เชนเมลปุ๊บปุ๊บ หมดแล้วกล่องหก ได้ไหมโอ้โห ไม่ออกเลย กาตากงกาตากึ่งกู เออส่วนกล่องแปดเนี่ยกล่องสิบเจ็ดเอ็ดถึงแปดเอ็ดมันมีเสื้อกล้าม อืม เสื้อกล้ามมันก็ขายไม่ออกอยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นผมเปิดกล่องนี้ก่อน กล่องแปดก่อนเอาเงิน ไปรัวๆขอเลือดเรดิกตั้งหนึ่งขวดดิกูจะอัพแล้ว มาเร็ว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 ขอหนึ่งขวดขอหนึ่งขวด ขอเลือดเรดิกหนึ่งขวดไม่เอาเลสดิเลือดเรดิก เลือดเรดิกโอ้โห ไม่งไม่ออกเลยวะ ปึ๊บ ได้แล้วบ้าง อาบาเลสสอง ถ้าไม่ตีบวกน่าจะขายไม่ได้หรอกอาบา ไปต่อ เลือดเรดิกสักขวดหนึ่งกูขอละกูขอละอย่างนี้อย่าเกลือเลย โอ้ ยังเหลืออีก ตามหน้าอีกยี่สิบสองขอมาขวดนึง สองขวดก็ได้ปะสองขวดไปเลย ขอสองขวดขอสองขวด โอ้โหแม่งไม่ออกเลยว่ะ หมูซุปเปอร์นวิดยี่ได้แต่เงินวันนี้ เจ๊งนะฮะ ไม่ได้ของที่ต้องการเลยสักอย่างนะฮะ ก็อันนี้เป็นวิธีการแลกกล่องเลเวลสูงนะเผื่อเพื่อนไปฟาร์มมอนเลเวลสูงแล้วอยากจะกลับมาเปิดกล่องที่เราผ่านมาแล้วเนี่ยอยากจะได้ของในกล่องนั้นอย่างเช่นกล่องหกเอ็ดก็มีกระต้ากึ่งมีกางเกงในนะครับ กล่องเวลเจ็ดสิบเอ็ดก็มีพวกเสื้อกล้ามนะครับ ส่วนกล่องแปดสิบเอ็ดเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรนะ แต่กล่องเลเวลสูงมันก็ได้เงินเยอะนะครับก็แล้วแต่ความชั่งใจของเรานะว่าอะไรจะคุ้มค่ากว่ากันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับช่องโดบเพย์ทูเอิร์นด้วยวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ